คอร์สนี้นะจะเป็นคอร์สที่ปลดล็อกทางขีดจำกัดทางการเงินของคุณ ปลดล็อกในเรื่องของทุกอย่างที่คุณติดเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ คุณจะดึงดูดได้ในสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณคู่ควรไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะดึงดูดได้ตามความเชื่อของคุณ นี่คือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ดึงดูดไม่สำเร็จสักที แล้วครูตัดสินใจว่าอย่างที่ครูบอกไป มีนาเนี้ยเดือนเกิดของครู ดังนั้นครูตั้งใจที่จะปลดล็อกบางอย่างให้กับทุกคนให้มากที่สุดตาม passion ของครูที่อยากให้ทุกคนเปลี่ยนชีวิตและสำเร็จมากขึ้น ดังนั้นครูถึงเลือกหัวข้อเรื่องเงิน ซึ่งเป็นหัวข้อที่คนถามเข้ามามากที่สุดนะคะ คอร์สนี้นะคะจะเป็นเมื่อกี้มีคนถามเข้ามาตอนที่หลุดพอดีนะคะ จะเป็นคอร์สสัมมนาสดออนไลน์ สัมมนาสดออนไลน์จะเรียนในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกศูนย์ ที่จะถึงนี้ เวลาบ่ายโมงถึงหกโมงเย็น สามารถเรียนออนไลน์ดูได้จากทุกที่ทั่วโลกเลยนะคะ ดูออนไลน์ได้ และถ้าเกิดใครไม่อยู่ไม่ว่างณเวลานั้นนะคะ สามารถที่จะ มาดูซ้ำเรียนย้อนหลังได้นะคะ จากถ้าเป็นคนที่ไม่อยู่นะ เหมือนคอร์สออนไลน์ทั่วๆไปก็สามารถมาเรียนซ้ำได้นะคะ แต่ถ้าคนที่เรียนสดก็สามารถตอบคำถามสดๆได้เลย เพราะครูจะสอนถึง แปด บท เจ็ด เวิร์กช็อปด้วยกัน แปด บท เจ็ด เวิร์กช็อปด้วยกันนะคะ ดังนั้นคุณจะรู้หมดเลยว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อต้องการสร้างสิ่งไหน และจะต้องเป็นแบบไหนถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองแบบฝึกหัดของครูนะ จะช่วยปลดล็อกทุกอย่างให้กับคุณนะคะ จะมีตั้งแต่ แปด บทเรียน เจ็ด เวิร์กช็อป ค้นหาสาเหตุว่าทำไมคุณไม่รวยสักที ค้นพบข้อมูลเรื่องเงินภายในตัวคุณ ที่บล็อกคุณจากความมั่งคั่งโดยไม่รู้ตัว ทดสอบ mindset ทางการเงินของคุณ ว่า mindset ทางการเงินของคุณเป็นแบบไหน ทำไมถึงดึงดูดเงินไม่ได้ตามต้องการสักที mindset ของคุณมันเท่าไหร่ และต้องทำยังไงถึงจะขยายมันได้ ปลดล็อกขีดจำกัดทางการเงินของคุณ ขยายขอบเขตความเชื่อและ mindset ทางการเงินของคุณ ทำให้คุณเนี่ยสามารถดึงดูดเงินได้เพิ่มขึ้นเท่าที่ใจต้องการ เคล็ดลับการเร่งพลังดึงดูด ซึ่งทำให้คุณดึงดูดเงินและดึงดูดทุกอย่างได้ไวขึ้นนะคะ ใช้ได้ทันทีกับทุกคน เป็นเทคนิคที่ครูศึกษามาเนี่ยตลอดเกือบสิบปีในการใช้กฎแรงดึงดูด เอามาใช้ในคอร์สนี้ก็คือจะให้เทคนิคนี้กับคุณนะคะ แล้วก็เปลี่ยนคุณให้รู้สึกมั่งคั่งจากภายใน อันนี้เป็นเวิร์กช็อปเลย แล้วก็ กฎทองคำสามข้อ ถ้าคุณชอบเทคนิคที่ครูให้ในวันนี้ ถ้าคุณชอบเทคนิคที่ครูสอนไปในเมื่อวันก่อน นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กมากยังมีอีกมากมาย ครูมีได้สกัดเอาความรู้ทั้งหมดนะคะ ที่ครูได้ศึกษามาด้วยจากประสบการณ์ในการใช้ด้วยนะคะ ตลอดเกือบสิบปีที่ผ่านมามาเป็นกฎทองคำสามข้อในการใช้เงินเพื่อให้ดึงดูดเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ยิ่งใช้เงินยิ่งได้เงินและเทคนิคการให้และรับเงินที่จะทำให้เงินในกระเป๋าคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสามารถสร้างเงินได้เท่าที่ใจต้องการโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมดอีกต่อไปนะคะเพราะฉะนั้น สัมมนาสดออนไลน์นี้นะคะคือเรียนวันที่สิบเก้ามีนาคมหกสิบเวลาบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นถ่ายทอดสดออนไลน์สามารถที่จะเรียนได้จากมือถือและคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเรียนได้จากทั่วโลกไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะแต่ถ้าคุณไม่ว่างณเวลานั้นคุณสามารถมาดูย้อนหลังเรียนย้อนหลังได้ทำเวิร์กช็อปย้อนหลังได้เช่นกันนะคะครูฉลองนะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดครูเพราะฉะนั้นจาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทลดพิเศษเหลือ สองพันห้าร้อย บาทจริงๆครู ประกาศเมื่อประมาณวันก่อนนะคะแล้วตอนนี้เต็มละหนึ่งร้อยห้าสิบท่านแรกเงื่อนไขนี้แต่หลายๆคน inbox มามากเลยว่าครูคะเงินเดือนเพิ่งออกรอบที่แล้วไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นครูเลยให้อีกหนึ่งครั้งคือคนที่ดูไลฟ์นี้คนที่เพิ่งดูไลฟ์นี้นะจากวันนี้ถึงเที่ยงคืนจองเข้ามา inbox เข้ามาแจ้งชื่อและเบอร์โทรไว้แล้วก็ชำระเงินได้ภายในวันพรุ่งนี้ชำระได้ทั้งเงินสดบัตรเดบิต เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตนะคะได้หมดเลยครูอยากให้คุณ ไม่พลาดของดีๆแบบนี้เพราะอะไร เพราะเรื่องนี้ถ้าคุณปลดล็อกเรื่องเงินในชีวิตคุณได้ความกังวล ของคุณจะน้อยลงทันทีคุณจะมีเวลาไปทำสิ่งต่างๆตาม passion ของคุณคุณจะมีเวลาไปสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นและนี่คือสิ่งที่ครูอยากจะสร้างณวันนี้ให้กับพวกเราทุกคนดังนั้นถ้าใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะแล้วก็ Super วี ไอ พี คือคนที่มานั่งเรียนที่นี่สดๆวันที่สิบเก้านะคะตอนนี้นะคะเหลือแค่ท่านเดียวเท่านั้นจริงๆเต็มแล้วนั่นแหละแต่ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งติดภารกิจไปต่างประเทศด่วนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจ Super วี ไอ พี สามารถติดต่อเข้ามาได้สามารถมาเรียนที่นี่กับครูเลยนะแล้วก็ปรึกษาคำถามส่วนตัวได้ด้วยนะคะสดๆก็สามารถถามเข้ามาได้เลยอีกแค่หนึ่งที่เท่านั้นนะคะวันนี้ครูก็มาแจ้งข่าวดีอันนี้เพราะว่าหลายๆคน inbox กันเข้ามาเยอะมากเลยเกือบทุกนาทีเลยว่าโอเคไม่ทันหนึ่งร้อยห้าสิบคนแรกครูคะอยากได้อยากได้ราคาพิเศษจังครูก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้นะคะครูให้เพิ่มเป็นคนที่เพิ่งดูไลฟ์นี้ละกันคนที่เพิ่งดูไลฟ์นี้เนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะแจ้งชื่อและเบอร์โทรเข้ามาแล้วก็ชำระภายในวันพรุ่งนี้นะคะจะทำการจองไว้ให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะก็จะได้ราคาพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทพอหมดราคานี้แล้วนะคะก็จะเป็นราคาตามปกติแล้วโอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าวันนี้มาเรียนนะคะคอร์ส Unlock Your Money นะคะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการเงินนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปลดล็อกการเงินแล้วก็ความเชื่อในด้านต่างๆเกี่ยวกับเงิน เหมือนประมาณว่าครูจะบอกว่ามันเป็นอ่า mindset เรื่องการเงินในสมองเราในหัวเรานะคะ วันนี้นะคะครูจะบอกว่า ที่ <coughs> ครูมาเรียนวันนี้ ได้ประโยชน์เยอะมากๆเกี่ยวกับการเงินเพราะว่าครูสามารถปลดล็อก ความเชื่อในด้านการเงินความเชื่อ ในด้านต่างๆนะคะของการเงินที่ครูมีอยู่ในเมื่ออดีตมาได้สำเร็จนะคะเป็น คอร์สที่ <coughs> ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะครูอยากให้ทุกคนมาเรียนนะคะเพื่อที่จะปลดล็อก เกี่ยวกับการเงินและมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือกันทุกๆคนค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับวันนี้มาเรียนคอร์ส วี ไอ พี Unlock Your Money เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็น วี ไอ พี ของครูพุทธนะคะ เอ่อ คอร์สนี้ดีมากค่ะ ยอดเยี่ยมมาก เอ่อ ทุกท่านจะต้องมี เอ่อ ปัญหาตัวนี้อยู่แล้ว เกือบจะทุกๆคน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเข้ามาเรียนนะคะ จะได้ปลดล็อกตัวนี้แล้วชีวิตก็จะดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามเพจนะคะ เอ่อ ชีวิตเริ่มต้น ด้วยคำขอบคุณ แล้วคุณจะพบปาฏิหาริย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้มาเรียนคอร์ส วี ไอ พี เป็นไงบ้างครับ
ค่ะรู้สึกดีว่าเพราะแต่ก่อนมีความรู้สึกเกี่ยวกับเงินเนี่ยไม่ไม่ค่อยดีเลยแบบว่าพอมาอยู่กับครูเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยความรู้สึกเกี่ยวกับเงินอะ แบบเปลี่ยนไปอะทำให้เข้าใจว่าเอ้ยการมีเงินนะมัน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 ดียังไงอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่า
ได้ปลดล็อก
ได้ปลดล็อกมากว่าแต่ก่อนเข้าใจว่าเอ้ย มันไม่จำเป็นต้องมีเงินไม่จำเป็นต้องรวยก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขได้อะแต่ว่าตอนเนี้ยอะครูก็มาปรับเปลี่ยน mindset ของเราใหม่ว่าเออรวยแล้วเราการให้ประโยชน์กับคนผู้อื่นได้ทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ทุกคนมีความสุขสบายได้เงินมันก็เออ
ยิ่งให้ยิ่งได้รับใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากเลย <laughs> รู้สึกว่าแบบ ตอนนี้รวยจากภายในละแล้วก็ คิดว่ารวยกับภายนอกนี่มาเร็วๆนี้แน่นอน <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs>